เปอร์เซ็นต์จ้ะเรียกร้องความสนใจเฉยๆหรอก ความสนใจเฉยๆหรอก แม่นปะ
ไงนานเกินกันสามเดือน
คิดแต่ตัวเองหรือเปล่า ถึงแต่เจ้าของหรือเปล่า
แบบนี้มีถ้ามีบุญต่อกันก็มีแรงส่ง กันมาหลาย
เดี๋ยวนะ
คำคูณกัน
ให้เขาตั้งก่อนสิ
ออกลูกออกหลานเด้อเป็นพันตามครอบครัวให้มีความสุข
อัน ใดบ่ดีก็ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกไปเด้อขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเด้อ
เออ โตก็ตามมาเด้อ
ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเด้ออย่ามีอุปสรรคหยัง มาปล่อยเด้อบ่ได้มาฆ่า
มา
สาธุเด้อไป ไปไกลๆเขาเด้อ สาธุ สาธุดีพี่เบน อื้อหือ มีบุญมากเลยนะ <laughs> มีบุญมากเลยนะจ๊ะ ครั้งแรกที่มาปล่อยปลาด้วยกันเขาไปทำไม
ไม่เลิกกี่โมงวะเลิกกี่โมง
สามทุ่ม
แล้วอยู่
เออสามทุ่ม เต็มปากแล้วมั้ง
โอ้เอานะคำเดียวแล้วไม่ได้ป้อนอีกนานละ เดือนสองเดือนเลยได้ป้อนตอนยาวเลย
อืม
แปดโมง ต่อไปต้องกินยาไหมเนี่ย
หลับยาวเลย
กินยาก็แบบยาวเลย แปดโมงโทรมาปลุกด้วยนะพรุ่งนี้
นี่
แล้วก็ตื่นมาก็โทรหาตัวเองเหมือนเดิม คือห่วงตัวเองถึงไหนไม่ถึงไหน
อืมเอ็นดู เอ็นดูมีคนเป็นห่วงจ้ะ ก่อนมาเถอะ ตอนห้าถั่วพูมันน้อยเกิน อีกทีสิ้นเดือน
เดือนนี้
กุมภาสิ
สองเดือนเลย
สองเดือนตรงไหน
สองเดือนได้เป็นเดือนไหนสองเดือน
มกรา
ไม่วางดีกว่าสองเดือนไปสาม สองเดือนนี่รวมสองเดือน
จะไปเขาไง สิ้นเดือนพอดีเงินออก
สาได้อยู่ด้วยไหม
เออ ก็นัดเดือนเมษาไง ก็กลับบ้านก็ ยาวเลยไง
นะ
ใครมา ใครบอกว่าจะไม่กินไง
นอน ไม่เกินใครเกิน เมษาไม่ได้ไปไหนหรอกนอนดีกว่าเมียนกับบ้านไม่ใช่เหรอ
จะกลับบ้านไงไม่กลับด้วยเหรอ
เออ ไม่รู้ว่า ปวดแบงค์ไปอะไรคงไม่กลับแบบขี้เกียจ
บ้านนั้นเธอก็ไม่กลับใช่ไหม
ขี้เกียจบ้านเองยังไม่อยากกลับเลย อยู่งานเขา
ใจจ้ะ
รถจะไม่เห็นออกเลย รอบ่ายสามได้ป่ะ
<coughs>
กินอ่ะ
เข้ากันไหม อืม เกิน
เป็นหวานมันกินได้
อืม อืม